มาเด้อ
มันสิหาไม้ออกหรือบ่
เออเอาเนี่ยหั่นบ่ เออ หั่นไว้
เอานะส
มีอัน
อ่า
สวรรค์เจ้าหั่นเด้
เออ
ฮะ
เออได้ใช้งานแล้วบัดนี้เนาะ
ได้ใช้งานคุณครับ
มีหยังสรวิทย์บ่
สวรรค์เพิ่นเอามามื้อนี้เด้
เออ
เพราะว่ามันมีอันอันตัวหันตัวดวิดเด้
อืม คักปานหยังบาดนี้เนาะ
คักเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีเสาหนึ่ง
อ๋อ
กับไม้อันนั้นมันพอบ่ได้บ่ไม้โครงไม้หยังมัน บ่ให้เถอะ
ไม่เสร็จเนาะ
โดย ไม้ไม้โค้งอะไม้ไม้เส้นนะบ่เบาคำ
แม่นพอแล้วบ่
มีแล้วไม้เลือกเอาไม้เส้น
มีแล้ว อืม เอา
ยังเออ
เลือกหรือบ่เลือกเอาไม้เก่าหั่นละ
หลายอยู่หลายอยู่
หลายอยู่
อ่ามันมันกินแต่นอนก็ต่อเอา
โดย
<laughs> สิเป็นอันนั้นเด้
งาม
ถามเอาเนี่ยติ
<laughs> ตาบเอา <laughs> เออ เอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ อืม มีหมา <laughs> มีแมวบ่ทางนั้นน่ะ
อืม
อ่ามีแมวเลขเด้อว่าซั่นน่ะ อ่าหมาแลกข้าวหุงบ่ว่าซั่น
ผม
ผ้าห่มบ่ซะ
คือมันยามหนาวเลยเนาะ
ตอนยามหนาวแล้ว
เออ บ่ได้จักเด้เนาะหมาแลกผ้าห่มว่าซั่น <laughs>
โอ้โห
โอ้ย มีแมวแลกบ่ว่าซั่น
หมาก็เอาแมวก็เอานั่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แลก หมาก็เอาแมวก็เอาไปแลกผ้าห่ม
ได้
เข้ายามหนาวแล้วเด้
เลือกหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ผม
เลิกเก็บ
ประมาณห้าสิบว่าซั่น ห้าสิบว่าซั่น เออ
เอารถจิกได้ข้างนอกบ่นะ
ที่ข้างนอกก็ได้แล้วว่า ข้อยอยากข้อยอยากถมแล้วข้อยเบิ่งถมก่อน
ผมบ่
อืม
มันแห้งเลยติ
เออ
แห้งเลย
ถมก่อน
ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง
เรื่องบ่ ถมก่อนพี่น้องเนาะจั่งว่ามื้ออื่นบ่ได้มาถมใส่เราเด้นี่
บุกเกี่ยวข้าวจัก
ยันบ่เกี่ยวข้าว ข้าวเองสุกหลายครับ เอ้อ
จักแหล้วฝนเจ้าฝนตกก็เจ้าสิบ่ได้เกี่ยวจัก
จังว่าเด้
มื้อนี้ก็แม่นแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้ะ
แม่นบ่
เหลือห้าสิบนี่ประมาณนั้นห้าสิบปลายแหละ ที่มันตกบางเขตบางบ่อนมัน
เป็นบางบางช่วงบางนั่นเนาะ
เออบาง บางเขต คือเขตเราบ่ตกกับเขตอื่น
เอาเอาวันจากนี้แล้ว
จมก่อนพี่น้อง
เออมือป้าเราแหละเนาะ
ฮะ
เอาจังไหนมือป้าเราแหละ
แม่นว่า พอแซน ข่อยทมนี่เจ้าบ่ให้ข่อยบ่น
แห้งบ่ล่ะ
เห็นบ่
แห้งแล้วตรงเนี้ยนี่
ไปเดี๋ยวพี่น้องไว้คลิปนี้จะจบคลิปกัน
อืม
จะขอบคุณคุณหลาย
มันเป็นที่ครับ ข้ามผู้ชนะ สองเมตรเดือสองเมตร
สองเมตรเข้ามาเนาะ
คือให้มันอยู่สูงเนี่ย ว่าเอาไม้ไฟก็ได้นะ
ตัวเขาตกกันเบา
ห้าสิบเดี๋ยวไม่ก็ก็สิบ เอาคุยเรื่อง ตามรถ
เป็นเป็นเสาทั้งนาเนาะตัวนี้เนาะ
พี่น้องเลยเนาะ
ได้
สองต้นนี่เนาะ
ว่าเอาสองเมตร
ตัวนี้ก็เสาสามเมตรเอ้ยเสาสองเมตรสามสิบบ่นี่บ่น้อง นี่เนาะ
เออสำคัญสำคัญ สำคัญนะเนี่ย เออตัวนี้ก็พังรถเอาได้เปล่าตัวเอาตัวอื่นป่ะเอาสองเอาตัวตัวต่ำด้วยป่ะมา
ตามนี้อยู่ติดต้นนึง
อ่ามันทดกันแล้วเราว่าเราจะเอาตรงสำไร เออตัวสมเลยทางนี้
ชมนะครับ
เฮ้ยทางนี้ก่อนว่าสิดิ
ฮะ
ทางหน้ามันนี่ก่อน
ชมงานก่อนบ่
มันจะได้หู้ได้ว่ามันสิรับมันสิทำไรนะ อยากรู้ว่ามันสิสูงทำไรสินะ
จะได้ อันนี้ได้บ่
บ่แล้วสิไปขุดที่ดินนี่ใส่บ่ได้เลย เนาะ
ไม่ใช่จ้ะ
นี่เป็นพืชของน้ำเด้นะ
เดี๋ยวนี้กันบ่
โอ้ย
เขามาเห็นเจ้าให้ได้บ่
แม่นเนาะ
ตรงนี้บ่
เออ
ตรงนี้บ่ท่านผู้ใหญ่
เออนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ใหญ่ เออคักอยู่ได้หมดนี่ดีใจนะ
ไปแล้ว
ปูนข้าวมาได้บ่เนาะเนาะ
เข้ามาแล้ว
มาเด้อมาเด้อฝนมาแล้ว
อีบ่
มาพิจารณาค่อยๆมาพิจารณาค่อยๆบ่ค่อยแทงตัวนี้ด้วยบ้าง
ไปอัพสโลดกัน อัพสโลดคลิปกัน อ่ะลงแล้ว อ๋อครับครับ
เปลี่ยนมุมพี่น้องเปลี่ยนมุมก่อน
น่าน้ำดื่มเย็นๆเอาออกก่อนอืมฝนนี่คือบ่เป็นใจเนาะ
ทำคนเกี่ยวเข่าได้นี่
ตอนนั่นก็บ่ตกเฮ็ดให้เขาเฮาตายเบิด
อืม
ปีแรกก็ตายไป ประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเนาะ
อืม
จังได้ตัวนี้บากอีกบ่
บาปอีกได้
มามาจะเลื่อยให้
เอาเอาไปเจ้าไปซอยกับเบาซาลี่สัตว์ค่อยค่อยค่อยเฮ็ดตัวนี้
อ่าได้จ้ะ
นี่ผู้รับเรือเพิ่น
อืม
เจ้าซอยสาร
จบเด้อ
หรือว่าเจ้าเสียไหนมา
เอ๊ะ
จบบ่
มีบ่
จบให้ไม่เจชนหัวตัวนั้นเบา
อยู่ในบ่
ชนหัวตัวนั้นทางใต้เด้อ
นะถ่ายคลิปถ่ายแล้ว
ชนหัวทางใต้
ว้าตัวเนาะ โอ้ขับขับขับเลี้ยงนกตัวนี้
หืม
เพื่อจะได้เลี้ยงนกเนาะ
นกอันนั้นหานกอีบ
เออ ขนาดบ่มีเขามันยังมากิน เอ้าสิแล้วละตัวนี้
อืม จึงว่าแล้ว
อ้าตัวไว้แท้
ดัดนี่ดัดนี่แล้วเฉยข่อยเฮ็ด
ทางนี้เนาะบัดนี้เนาะเอาทางหน้าก่อนบ่
แม่นๆ แม่นๆเพิ่นว่าทางหน้าก่อนว่าซั่น
โอเคโอเค โอเคไม่เงี้ยสอน ร้อยร้อยถึงขวดเดียวเนาะ
เลย
ร้อยที่รถ
เอาขอบใจหลายๆ
เลยเลย
ขอบใจหลาย
เลยเลยไปยัง ร้อยที่รถ
อืม
ไม่ได้ไม่ต้องคิดอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องคิด
เอ้า ไม่ค่อยว่าจะ ข่อยกับว่าน้องเลยอ่ะ
ได้ครับ
เสียใจเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
บุรพาก็ได้เองอ่ะ
ฮะ
บุรพา
เพิ่นให้เฮาเบิ่งนั่น
ๆเอาบ่
จำสิกิน
เออ
<laughs>
แสดงว่าข่อยบ่มีเนาะ
กินเบิดนั่นก็ ไลฟ์เอ็มร้อยแล้ว ถ้าดินบ่พอเนี่ยต้องขุดจากทางอื่นมาด้วยเนาะ
เนอะแม่นแหละ อาจสิพออยู่หรอกเพราะว่านี่เด้ พอกะสองอันนะ
เพราะว่าเฮาเอามาทางหน้าหลายเด้
อืม
คิดว่าบ่พอได้
เอาก็อันนี้มาใส่น้ำ
ทาง หาในห้องไว้ไอ้ ในห้องก่อนเลย
เต่าเนาะ
น้อง แล้วห้องน้ำแล้วห้องน้ำเจ้าได้ไปตอบแทนในยังผู้หลักผู้ใหญ่
คุณงามความดี
<laughs> มีให้ตอบแทน
ให้เพิ่นให้เพิ่นไปเข้าห้องน้ำฟรี
ฮะ
ให้เพิ่นไปเข้าห้องน้ำฟรีทุกคนที่อยากมาเข้า
<laughs>
เปิดเป็นสาธารณะเขียนห้องน้ำฟรี
อ๋อตอบแทนผู้ใหญ่เพิ่นซอย
อะไรตอบแทน ตอบแทนสาธารณะเด้ จักสิเอาหยังแหล้วตอบแทน
อืมยังไม่ป้าพอได้
ดีๆให้เพิ่นแล้วอ่ะ
ฮะ
ทำเอาดีๆให้เพิ่นแล้วอ่ะ
โอ้ตัวนั้นน่ะมีอยู่แล้ว
ฮะ
ตัวนั้นน่ะมีอยู่ดอก ไอ้สิเมื่อปะบ่าวสาลีแล้วบัดนี้จะได้อยู่นำบ่าวสวนแล้ว
เออ พูดของน้ำไม่สวนบ่แล้วเพิ่นบ่ให้เมื่อนำ
อืม เพิ่นบ่ให้เมื่อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่าวน้องจะได้มาซอยยันบ่าวสาลีบ่ได้เมื่อ โอ้ยกวดเอาคืนเด้อขี้ดินฉันขี้ดินข่อยนะ
ก็ เอาบาดพี่น้องเอ้ยเนาะมือป้าให้สวนแล้วบาดนี้ ป้าได้เด้อบัดเด้อ
อ้าวยังบ่แล้วเด้
โอ้ยถึงมือป้าข่อยได้
โอ้
เพิ่นสิเมื่อแล้ว
อืม
อ่าตะ
บ่แล้วครับเนาะฮะ
จงไว้ให้ดอกมื้ออื่น
เดี๋ยวจงไว้ให้เด้อ
แล้วห้องน้ำก็สิผูกแขนเพิ่น ดีใจ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผูกธรรมดา
เติมหนึ่งเนาะมันนุ่ง
ฮะ มาโน่
ฮะ
ว่าผูกแขนธรรมดาบัดนี้เพิ่นฟังไปแล้ว
เออ
อยากให้เพิ่นมาทั้งลูกทั้งเมียเพิ่นละ
ฮะ เมื่อไรอ้ายบัด
เพิ่นมากอะ
เชียงขาลอยไปเติบ
แล้ว ห้องน้ำนี่ อยากผูกให้เพิ่นแบบธรรมดารถครอบครัวสิเอา อืม
อืม
ข่อย
ปันยังนะ
ทางวันนง
บ่น้อง
ฮะผู้ชุดพันคือเก่านะ
แพงน้อย จอยก็ เมื่อยเร็วคือกันเด้อ
เออโอ้ถือว่าซีเรียสแล้วพี่น้องเลยเนาะ มีบอลลาย ได้ส่วนเติมอีกมือเนาะเออแรงเรื่อยไปจัก อ่าหัวหน้าซอยเต็มที่พี่น้องเลย ก็สิเรียสแล้วพี่น้องเลยเนาะ เอากลับบ้านเลยบ่น้องเด้อ
เด้อเด้อเด้อ
โดยโดยเอาสบายดีเด้อโดย
ขอบคุณขอบใจ มื้ออื่นพอกันไหมเนาะ
อ่า <laughs> โดยโดยจังหวะการเขาจะได้มาเนาะ
คันได้มาแต่ว่า เด้อ
ไปสายพี่น้องเลยเนาะกลับมาได้เด้อ
โดยเอา มื้อหน้ามื้อในจะสับอันน่ะ เพิ่นมาใหม่อันนี้อยู่ดีมีแฮงคันว่าเพิ่นซอยให้เฮาแล้วห้องน้ำเฮาก็สิผูกแขนทั้งลูกทั้งเมียเพิ่นให้มานำกันกับบ่าวแซนมีอาจารย์สูตรก็บ่แม่นคนเก่าอาจารย์คนใหม่
เด้อ เด้อเด้อ
ก็ขอบพระคุณหลายๆบ่าวสลี กับบ่าวแซนเฮาผูกแขนซื่อๆทั้งครอบทั้งครัวเพิ่นอยากอวยพรอวยชัยให้แบบสุดๆคุณงามความดีกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ดีมีแฮง
โดยโดยอ้าวสู้ๆได้เด้อเนาะ
บ่าวสลีเอาเข้มแข็ง
โดยโดย
ผูกธรรมดาเด้อบ่าวเอ้ยบ่ได้ใหญ่ดอกบัดนี้
โดยเอาไปยังน้อยเนาะ
เอาเอา
อ่าไปพี่น้องเนาะทางก็จะได้ อ่ากลับก่อนนะพี่น้องเอ้ย ถือว่า เจ็บหนึ่ง
สบายดีเด้อ
อ่าสบายดี
สบายดี
ต่างกันเนาะ ข้างนอกคือห้อนเนาะพี่น้องเอ้ย
คนละโลกเลย
อ่า เงี้ยคืออะไร
โอ้ย
อืม <laughs> อย่างไรเนาะ
แม่น
เหือได้
เออฮ้อนเนาะ
อืม
มีเหือว่าจังอะ
บ่บ่บ่มีได้ อันนี้น้ำจะซื้อขอชิดใส่กินนี่ <laughs> ว่าสาพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในพี่น้องเลยเนาะลำลาไปก่อน อยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกคนพี่น้องเนาะสำบายดีเด้อเนาะสำบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีเด้อ ไปเด้อ สบายด
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ี <laughs>